ค่ะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวการการเล่นตอน ตอนเที่ยงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ นี่คือเล่นกระโดดหนังยางนะคะ
ด้วยการ กระโดดหนักยางกันนะคะมาดูกัน
เฮ้เฮ้ ไม่เปิดดิ ว้าวไปดูก่อนทำนะ จับวิ่งเล่นให้จับกันนะคะ
การเต้นอย่างสนุกสนานค่ะ น้ำอร่อย เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูการ การซ้อมเต้นกันนะคะตามมาเลยค่ะ ตามมาเลยมาเลย เขากำลังซ้อมเต้นกันอยู่นะคะเล่นไปอย่ามองไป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  เราไปดูฐานการกินของกันนะคะ นี่นะคะก็มีน้ำขนมเยอะแยะเลยค่ะคุกกี้พร้อมด้วยนะคะคุกกี้ ทานนะคะกินไอติมทั้งนั้นเลย
กันเลย
แล้วไปต่อ
นี่คือเด็กครับเด็กใช้น้ำกินตัวเองนะคะ
ใส่น้ำกินเลยนะคะ
ดูฐานการวาด
การวาดรูป
ทางนี้ค่ะ
เอาเอาห้าบาท
มีการวาด
อะไร
มากมายหลายสิ่งอย่างนะคะ
นี่วันนี้นะคะวันนี้
ดูการซ้อมวอลเลย์บอลกันค่ะตาม
จริงด้วยนะคะ
นี่ค่ะคือการซ้อมวอลเลย์บอลของทุกๆคนที่ไปแข่ง
นี่นะคะสาลิสากับศิลปภานะคะ
สายแก่แก้วกับศิลปภาไหน
ทุบ ทุบลูกบอลอยู่นะคะ ต่อไปไปดูการเล่นนี่นะ นี่เรา มาเล่นจรวด อันนี้นะคะเขาเล่นป่ายิงฉุบพระราชากันค่ะ
อ่าไปดูนะครับ
ไปดูกันนะคะไปสู่พระราชาค่ะต่อแถวกันเพียบค่ะ ก็เป็นการเล่นที่ดังมากค่ะ ดังมากที่สุดเลย นี่คือการเป่าที่สุด สวัสดีสวัสดีครับ
เขากลับ เขากลับบ้านกันหมดแล้วนะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมารีวิวการ ดึงหนังสือที่แบบ ยากนะคะ อย่างเช่นหนังสือเล่มนี้นะคะ ยากมาก
เล่มนี้ด้วยนะคะ
ดึงจนจะขาดแล้วค่ะ
แหกแล้วจ้ะ
แหกแล้ว
อ่าน
มัน อยากจะทิ้งมากเล่นตอนเที่ยงก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณเขาจบเพียงเท่านี้ค่ะจะไปเข้า
เลยนะคะ นี่ค่ะสวัสดี
จะไปเข้าแถวแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
คุยยากเท่าโค้ชคุยยาก
กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะแชร์กันเยอะๆนะคะ
แชร์ แชร์กันเยอะๆนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูเฟซบุ๊กคุยคุยยะทะข้ามนะคะ
และก็อย่าลืม subscribe ด้วยนะคะ
คุยยศ